อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่ห้อง TLP กศน.อำเภอยะรังนะครับซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมโครงการนะครับการใช้ภาษาไทยสำหรับผู้ที่กลับจากต่างประเทศนะครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นนะครับ120 คนนะฮะวัตถุประสงค์ก็เพื่อ1นะครับเพื่อที่จะเพิ่มทักษะในการใช้ภาษาไทยให้กับผู้เข้ารับการอบรม2ครับเพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมอบรมนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ นำทักษะไปใช้ในการประกอบอาชีพได้นะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามีวิทยากรนะครับชื่อนายดนรอหีมสุนทรมารตี นะครับมาเป็นวิทยากรให้ด้วยนะครับ
وبعض الأشياء نشوفه ولا نفهم. تواصل مع الآخرين. محتاج مرة ممتاز.
กอไก่ คอขวด งองูรอเรือ หอหีบ
หัว ตบ นาง ก้อย โป่งขี้กลางนางก้อย Tapi begitu siapa pak, dia kecek dengan kita.
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วน ของสื่อนะครับสื่อของการจัดการเรียน
Walaupun kecek tak sedap. Orang di sini je.
การสอนนะครับ ของ
Kalau tahan kata, orang ditanya kata,
ผู้ เรียนนะครับที่กลับจากต่างประเทศนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ซึ่ง ก็จะเป็นในส่วนของ
เพราะมากภาษานี้เพราะมากราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวอักษรนะครับตัวอักษรภาษาไทยนะครับตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก
คนขายบอกว่า
นะครับก็จะมีในส่วนของ
220 ครับ
เป็นสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์
โกโรลีทีนี้พอฟังเสียงปั๊บเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คนไทย
นะครับสัญลักษณ์พยานน้อย นะครับ
แม่ค้าก็จะเอาเองว่าตายนะครับ
นี่เขาว่าเป็นสื่อการสอนของผู้เรียนนะครับซึ่งจะ
คุณมาจากไหน
ทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับนี่คือผู้เรียนนะครับผู้เรียนห้อง TLP กศน.อำเภอยะรังนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะสัมภาษณ์น้องเขานะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องมาเรียนนะครับในห้อง TLP เนี่ยน้องได้ความรู้อะไรบ้างนะครับวันนี้แต่ว่าน้องก็จะพูดเป็นภาษาอาหรับนะครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الحمد لله
Derah sikit.
نتعلم هنا اللغة التايلاندية في กศน. يارنج في فطاني. كل المولدين سوف نتعلم من اليوم اللغة التايلاندية إن شاء الله.
ก็เขาบอกว่าจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะนำความรู้นะครับไป เพิ่มทักษะในเรื่องของอาชีพนะครับ เป็นไงกันบ้างครับในการจัดกิจกรรม ในการใช้ภาษาไทยสำหรับผู้เรียนที่กลับจากต่างประเทศในวันนี้นะครับคงจะสร้างความสุขสนานให้กับผู้เรียนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับกับห้องเรียน TLP นะครับกศน.อำเภอยะรังนะครับส่วนใครที่สนใจที่จะมาสมัครเรียนนะครับก็มาสมัครเรียนกันได้นะครับที่กศน.อำเภอยะรังนะครับเรายังคงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ